พูดตามพี่สิว่าน้องสาวคนสวยพี่สุดหล่อมารับไปกินข้าว
น้องสาวคนสวยพี่สุดหล่อมารับไปกินข้าว
แฟรงค์อย่าสอนน้องพูดอะไรแบบนั้นสิ
ยิ่งเด็กอ่ะยิ่งต้องสอนเด็กมันจะได้ทันโลก
ใช่ครับผมอ่ะอยากโตเป็นหนุ่มไวๆผมอยากมีแฟนแล้วก็อยากกอดแฟน
โอ้โห เชียร์ไม่ทิ้งแถวจริงๆไอ้น้องรัก
โอ้โหแก่แดดตั้งแต่เด็กเลย
ไปจีบคนอื่นได้ไหมอ่ะพี่แฟรงค์พี่สาวคนเนี้ย เล็ก
อีเด็กเป็ด ตายแล้วแกสองคนอะมาทำอะไรหน้าบ้านน้องอาย
ก็พี่แฟรงค์อ่ะให้หนูมาจีบพี่คนเนี้ย แต่เขาไม่ถูกใจหนูเลย
คุณนารีบพาลูกของน้าออกไปจากบ้านฉันเลยนะคะ
อย่าไปถือสาเด็กมาเลยนะหนู
พี่อ่ะไปทำหน้าอกมาใหม่แล้วผมอ่ะจะกลับมาจีบใหม่นะครับ
เอ้ยเยี่ยมมากน้องรัก ไปทำมาใหม่นะเว้ย เฮ้ย ไอเดีย เห็นผู้หญิงคนนั้นป่ะ ถ้าเราเห็นผู้หญิงตัวอ้วนนะ ให้เดินเข้าไปบอกว่าอีอ้วนลดน้ำหนักหน่อยนะ งะ ไป
อ้วน ลดน้ำหนักหน่อยนะพี่พุงเนี่ยจะติดพื้นอยู่แล้ว
อีเด็กบ้าใครสั่งใครสอนให้แกพูดทุเรศทุเรศแบบนี้
ถ้าไม่อยากโดนเด็กด่าเนี่ยก็ไปออกกำลังกายเถอะนะครับไขมันอุดตันหมดแล้วเนี่ย
นี่มันร่างกายฉันไม่ต้องมายุ่งเด็กก็ตบซะนี่
อ้าว
ดุเหมือนหมาบ้านผมเลย
<laughs>
เออเตรียมมาเลยมึง
เออคุณไอเดียครับคุณไอเดียไม่ทำการบ้านเหรอครับถ้าคุณแม่รู้อ่ะคุณแม่จะว่าเอานะครับ
ไม่เห็นเหรอว่าเล่นเกมอยู่
ไอเดียไม่ทำการบ้านเหรอลูก
แม่ก็ให้มอสทำให้หนูดิหนูไม่ว่างอ่ะ
มอส ช่วยทำการบ้านให้ไอเดียหน่อยสิ
ผมเรียนจบแค่ป สามอะครับการบ้านภาษาอังกฤษผมทำไม่เป็นหรอกครับ
คนสวนโง่แบบเนี้ยไล่ออกไปเลยแม่ Get out
ไม่ได้นะลูกเขาเลี้ยงลูกมาตั้งแต่เด็ก
แล้วไงนับวันน่ะยิ่งทำตัวจนจะเป็นพ่อจุกจิกไม่เข้าเรื่อง
โอ้ ใจเย็นๆนะลูกนะ ใจเย็นลูก
<laughs> อยากสนุกไหมน้องรัก
พี่จะให้ผมทำอะไร
<laughs>
ทำอะไรอ่ะ หยุดนะ
โคตรสนุกเลยพี่แฟง
ไอเดียเอาอีกไอเดียเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วไม่หายใจ
อะไรเหรอพี่แฟง
ไอเดีย มึงเป็นคนทำผู้หญิงคนนี้นะกูไม่ได้ทำนะ
ก็พี่แฟงให้หนูทำหนูก็ทำแล้วนี่ไง
มึงอะไรเป็นคนทำกูไม่ได้ทำ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมผู้หญิงคนนี้มีสภาพแบบเนี้ย
อ๋อไอเดียครับแม่ไอเดียแกล้งผู้หญิงคนนี้ครับแกล้งจนสลบเลยครับแม่
ตายแล้ว
หมอเสียใจด้วยนะคะ หมอช่วยชีวิตคนไข้ไว้ไม่ทัน
เพราะมึงคนเดียวเลยไอเดีย
เป็นเพราะแกนั่นแหละที่เป็นคนสอนน้องอ่ะ
ถ้าน้องมันไม่ทำตามนะแม่เรื่องมันก็ไม่เกิดหรอก
แกหยุดโทษน้องสักทีได้ไหมแค่นี้น้องมันก็แย่พออยู่แล้วครั้งเนี้ยคงเป็นตาบาปให้น้องไปตลอดชีวิต
พวกคุณทั้งสามคนนั่นแหละที่ควรหยุด
นี่คุณคุณยังไม่ตายเหรอ
ฉันก็แค่ให้บทเรียนเด็กสองคนนี้ว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร คุณแม่ด้วยค่ะอย่าเลี้ยงลูกให้เอาแต่ใจแบบนี้
แม่ขอโทษนะลูก
ผมขอโทษครับพี่แฟง
พี่ก็ขอโทษนะไอเดีย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ